สวัสดีครับ มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับ มาทดสอบนะครับคอมโบที่เป็นคอมโบหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นคอมโบ ตรงนี้เลยนะครับ ก็เป็นคอมโบที่เก่าแก่นะครับ ก็ ในยุคก่อนๆนะครับ ยุคแรกนะครับคอมโบนี้ถือว่านะครับสุดยอดมากนะครับ ก็นะครับหลังจากที่คอมโบนะครับ หยุดออกปฏิบัติการ 5 วิมานะครับคอมโบนี้ก็ลดลงเลยนะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับก็มาลองดูนะครับว่าถ้ามีตัวนะครับที่มีความสามารถหนึ่งนะครับ อยู่ในระดับ 5 ตัวขึ้นไปนะครับ เราจะ มีผลไหมนะครับสำหรับนะครับคอมโบนี้นะครับ ก็ผมก็จะมาทดสอบนะครับกับ ID นะครับ2 ID ของผมนะครับ ก็ ลองมาทดสอบดูนะครับว่าความสามารถหนืดนะครับ มัน ยังใช้งานดีขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่าตัวที่มีความสามารถหนืดๆนะครับ แล้วก็นะครับเป็นตัว meta ที่ใช้งานได้ดีในตอนนี้นะครับ จะมีตัวอะไรบ้างนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ขัดขวางการสร้างกองทัพนะครับ ก็จะมีนะครับ อันนี้พอใช้งานได้นะครับ ก็ตัวที่ดีๆนะครับ เก่าๆหน่อยนะครับ ถ้า ไม่นับนะครับ เจอบอสมืดนะครับ ตัวมายากลนะครับ เป็นตัวที่ถือว่านะครับ เป็นตัวชนที่แข็งแกร่งมากๆนะครับ แต่ถ้าเจอบอสมืดนะครับ ทีเดียวแตกนะครับ ถ้ามีอัปเกรดธาตุก็ แทบจะละลายเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวดีมากๆนะครับหนึ่งนะครับ มี มายากลนะครับ ดีมากนะครับ ตัวที่2นะครับ ต้องเป็นตัวนี้นะครับ เป็นอนุบิสนะครับ เป็น ตัวที่ถือว่านะครับ เก่งมากๆนะครับ แต่ว่านะครับมันมีปัญหาตอนนี้นะครับ คือไม่สามารถ เอาไปต่อสู้นะครับใน PVP ที่มีบอสมืดได้นะครับ เพราะว่าตัวนั้นมี damage ทะลุ แล้วก็ มันมีอัปเกรดธาตุนะครับมันแรงมากนะครับ ก็เลยนะครับอันตรายมากเขาก็เลยไม่ใช้ในตอนนี้นะครับ แต่ว่านะครับความสามารถนะครับ ตัวนี้นะครับที่เป็นอนุวิทดีมากๆนะครับ ตัวที่พอใช้งานนะครับ ตัวอื่นนะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ เป็นเก่าเลยนะครับ แต่ว่าใช้งานดีนะครับสำหรับนะครับ คนนี้นะครับ อามาเทเลสึนะครับ ก็เป็นตัวที่ถือว่านะครับดีแต่ว่าทำ9ดาวไม่ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ความสามารถก็น่าสนใจนะครับ ยกเลิกอมตะต่อเนื่องได้ 5 วินะครับ มีใบ 5 วินะครับ แล้วก็ทำ damage นะครับ 3,600% นะครับ skill ที่2นะครับ มีฟื้นฟูพื้นที่นะครับ แล้วก็ เกาะเลือดนะครับ 450% นะครับ แล้วก็มีเพิ่มนะครับ อัตราหลบนะครับ 60% นะครับ ถือว่าดีมากนะครับ แต่ว่านะครับทำ9ดาวไม่ได้นะครับ ถ้าตายนะครับอยากเป็น Last Attack นะครับ แล้วก็ ความสามารถตัวดืดนะครับ ถือว่าดีมากนะครับนี่ครับ ตัวที่ถือว่านะครับมีความสามารถหนืดก็ถือว่าดีนะครับ แล้วตัวต่อมานะครับที่เป็นตัวชนเบอร์1นะครับ แล้วก็ดืดมากนะครับ ก็จะเป็น นาฬิกาปูนะครับ เป็นชาลีตัวนี้นะครับ แข็งแกร่งมากๆนะครับ ความสามารถถึงไม่ ทะลุอมตะนะครับ แต่ว่านะครับความสามารถใน ระดับที่เป็นตัวชนนะครับ ยอมรับนะครับว่าเก่งมากๆนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ เป็นตัวที่ถือว่านะครับปั่นป่วนมากนะครับ ถ้าปล่อยตัวมาเยอะๆนะครับหนืดมากนะครับ ทุกอย่างนะครับบัฟดีนะครับ ผมมีรีวิวให้นะครับ เดี๋ยว บางทีเดี๋ยววิดีโอเก่าเดี๋ยวผมทำใหม่นะครับ ทำใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ ถ้ากรณีผมว่างนะครับ ก็มีนะครับ ส่วนมากจะเป็นตัวชนนะครับ มีปู่นะครับ ตัวอนุบิสนะครับ แล้วก็มายากลนะครับ3ตัวนะครับ ผมจะใช้นะครับตัวที่4นะครับ เป็นอามาเทริสึนะครับ แล้วตัวที่5นะครับ เป็นเชลลี่เหมือนเดิมนะครับ ก็เป็นพิชเชอร์นะครับ ก็ถือว่านะครับ หนืดๆเหนียวๆนะครับ อันนี้ก็ ถ้าเจอนะครับแบบ5ตัวนี้เข้าไปนะครับ จะไหวไหมนะครับ แต่ถ้าผมมีตัวอื่นอาจจะ เพิ่มนิดหน่อยนะครับ อาจจะมีนะครับเจสสิก้าเพิ่มนะครับ เจสสิก้าถ้าตัวเห็ดได้นะครับ เซลี่เห็ดพิษถ้ามีเดี๋ยวผมจะใส่นะครับ ประมาณ5 หา 7ตัวนะครับ ที่จะเอามา ใช้งานนะครับ ส่วนมากตัวมันเป็น สายหนืดๆนะครับ ก็ ต้องนะครับ ถ้าจะเอานะครับตัวที่เป็นบราวล็อกเลยนะ มัน damage มันจะไปปะทะกับตัวปู่ตรงๆมากไปนะครับ ก็อาจจะเล่นนะครับ2ตัวนี้นะครับ ผมเลือกมานะครับ ตัวนี้ก็ที่จริงพอได้นะครับ แต่ว่าผมอยากได้เป็นตัว โคโลโบมากกว่านะครับ เอาแบบไหนดีนะครับ ตัวนี้นะครับถือว่า คอมโบเต็มนะครับ อันนี้นะครับ ดีวายก็ แข็งๆดีนะครับมานะครับ จะเน้นออกเป็นสายนะครับที่เป็นตัวชนเลยนะครับ มานะครับนี่นะครับ จะใช้5ตัวนะครับในการทดสอบนะครับ ก็มาลองดูนะครับ เดี๋ยวขอเซตอีก ID นะครับ ก็เจอเข้าไปนะครับ ก็จะอันตรายนิดๆนะครับ ดูนะครับว่า จะมีผลขนาดไหนนะครับ ต้องมาดูนะครับ ตัวที่ผมใช้ก็อาจจะ แข็งๆหน่อยนะครับ แต่ว่าคู่ต่อสู้นะครับ ผมจะใส่ ทั้งหมดเลยนะครับ เท่าที่มันมีได้นะครับมานะครับ แต่ว่านะครับมันบางตัวมันก็ไม่ได้เก่งนะครับ ใส่ประกอบไปนะครับ เจอนะครับตัวหนืดนะครับ10ตัวนะครับ จะใช้นะครับตัวฝั่งผมนะครับ จะเป็นนะครับ9ดาวแม็กนะครับ5ตัวนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าตัวหนืดนะครับ มันจะมีผลดีขนาดไหนนะครับ ก็มาดูนะครับนี่นะครับ เดี๋ยวใส่เกียร์ให้ตัวนี้อีกนะครับ อันนี้ก็เหมือนตัวแถมนะครับ ก็เดี๋ยวให้มายากลนะครับ เดี๋ยวใส่เกียร์เป็นเกียร์ชนนะครับ จะได้ยืนนะครับดีๆหน่อยนะครับ ก็ จะได้มีของนะครับ พอสู้ได้นะครับ ก็ตอนนี้นะครับใส่เป็นเกียร์กบไปนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้ก็ อาจจะนะครับ บางตัวก็แล่หนักๆไปหน่อยนะครับ เพราะว่านะครับไม่ได้ ใส่ของดีอะไรเท่าไหร่นะครับ ก็ลองมาทดสอบดูนะครับ5ตัวนะครับจะมีผลไหมนะครับ5เจอ10นะครับ10ตัวจะออกเป็นตัวหนึ่งนะครับ แต่ว่านะครับ ตัวที่เขาใช้นะครับจะได้5ตัวที่เป็นตัวดีๆนะครับ แต่ว่านะครับผมก็ ใส่แค่5ตัวไปนะครับ ดูนะครับทดสอบดูนะครับ นี่นะครับนาฬิกาปู่มีหยุดเวลาด้วยนะครับ พอ เริ่มขยับ ช้าลงนะครับ9ดาวแม็กก็อันตรายเหมือนกันนะครับนี่ครับ ตัวที่ปล่อยตัวนะครับมี ฝั่งผมนะครับเป็นนะครับตัวนะครับเริ่มช้านะครับ เขาเริ่มออกมาเยอะนะครับการปล่อยตัวนะครับเริ่มไม่ขยับนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าหนืดนะครับหนืดมากนะครับแต่ว่ายังพอขยับตัวได้นะครับนี่ครับ แต่ว่านะครับ damage ผมจะดีกว่านะครับ damage ID นี้ ทำได้ดีกว่านะครับ นี่นะครับแต่ว่านะครับไประยะหนึ่งนะครับนี่ครับเริ่มนะครับ นาฬิกาปูนะครับเริ่มเหนียวนะครับนี่ครับ ฝั่งนี้นะครับเริ่มขยับตัวไม่ได้นะครับนี่ครับ เจอนะครับเจอนะครับถ้าโดนมานะครับนี่โดนสวนกลับมานะครับ เริ่มไม่ขยับนะครับนี่ครับ โดนเข้าไปนะครับโดนเข้าไปนะครับ ปล่อยตัวออกมาไม่ทันนะครับนี่ครับนาฬิกาปูดันนะครับนี่ครับ ถ้าไม่มี damage นะครับ เจอเข้าไปนะครับนี่ครับ เริ่มขยับไม่ได้นะครับ ปล่อยตัวช้ามากๆนะครับ นี่เป็นความไว ถือว่านะครับ2เท่านะครับ ยังไม่ไหวนะครับนี่ครับ เจอเข้าไปแบบนี้นะครับสู้ลำบากเหมือนกันนะครับ ตอนแรกนะครับเหมือนจะชนะได้นะครับแต่ถ้านะครับ เอานาฬิกาปู่ไม่ลงนะครับ มันจะมีผลทันทีนะครับ ถ้าเอานาฬิกาปู่ไม่ลงนะครับตัวเรานะครับจะเริ่มหนืดๆไปนะครับ นี่นะครับเหมือนได้เปรียบนะครับตอนนี้นะครับนี่ครับ ดันได้นะครับดันได้สบายนะครับ ตอนนี้ปล่อยตัวเร็วนะครับ แต่ถ้าผ่านไปนะครับมันจะหน่วงๆนิดหน่อยนะครับ การปล่อยตัวจะช้าลงนะครับ นี่ครับเหมือนดันได้นะครับ แต่ว่าถ้า damage นะครับไม่มี damage ธาตุแสงนะครับเอานาฬิกาปู่ไม่ลงนะครับ เดี๋ยวก็จะสู้ลำบากนะครับ นี่นะครับ ตัวนะครับที่เป็น มายากลแล้วก็อนุบิสนะครับ2ตัวนะครับฝั่งนี้มันจะปล่อยตัวช้ามากนะครับเนี่ย ถือว่าช้ามากๆนะครับเพราะว่านะครับตัวผมนะครับมันเป็น9ดาวแม็กนะครับ ตัวที่เหมือนปล่อยตัวเร็วๆก็จะเป็นนะครับเกียร์ดีมากๆนะครับเกียร์ปล่อยตัวดีมากนะครับ นี่นะครับ ความเร็วขนาดนี้นะครับยังไม่ไหวนะครับยังเอาไม่ลงนะครับ เกือบไม่รอดนะครับ ก็ถือว่านะครับถ้าจัดการกับศัตรูได้นะครับ ก็จะ พอสู้ได้นะครับ แต่ว่านะครับถ้าปล่อยศัตรูนะครับ ให้สามารถดันเราได้นานนะครับ เราจะไม่ค่อยไหวนะครับ ก็นะครับถือว่าเป็นการทดสอบนะครับ ก็ตัวความดื้อนะครับ มันน้อยไปหน่อยนะครับ มันไม่ความที่ว่ามันจะดืดจะเดียวนะครับ มันไม่เหมือนก่อนนะครับ เหมือนโดน nerf ไปนะครับ การติดถือว่านะครับ พอได้นะครับ แต่ว่านะครับดีไม่สุดนะครับ เพราะว่านะครับ ก่อนหน้านี้นะครับที่คอมโบดืดนะครับ แบบสุดๆคือนะครับ ถ้าปล่อยนะครับประมาณ1นาทีนะครับ1นาทีก็คือนะครับ ทั้งสองฝ่ายนะครับ แทบจะขยับตัวไม่ได้นะครับ แต่ว่านะครับ ตอนนี้เหมือนคอมโบที่ว่าดืดนะครับ มัน ไม่มีผลมากนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นคอมโบนะครับ ที่เป็นประเภทนะครับ หยุดเวลา แบบนั้นมันจะดีกว่านะครับ ก็นะครับสำหรับวันนี้ก็จะรีวิวอยู่ประมาณนี้นะครับคอมโบดืดก็ พอใช้ได้นะครับ แต่ตอนนี้เหมือนที่ผมใช้นะครับ คือนะครับมันยังไม่ดีนะครับ ในตอนนี้นะครับ เหมือนตัวที่ดืดๆนะครับ ยังไม่ดีพอนะครับ แต่ว่านะครับฝั่งนั้นนะครับ ตัวที่ดีๆ ก็จะเป็น ซัลลี่นะครับ ตัวนาฬิกาปู่ตัวนั้นมันแข็งมากนะครับ แต่ว่านะครับถ้าเจอ 5 ตัวแข็งๆแบบนี้ก็ อาจจะสู้ลำบากนะครับสำหรับคอมโบดืดนะครับ ก็ยังไม่ไหวนะครับสำหรับคอมโบดืดๆนะครับ ยังใช้งานไม่ไหวนะครับ ก็ต้องดูคอมโบอื่นนะครับ เดี๋ยวผมทดสอบอีกนะครับ ก็สำหรับวันนี้ขอรีวิวเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ